ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทเซ้นส์ เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ สิบ นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขันสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง สิบ คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต หนึ่งล้านบาท
สวัสดีครับพบกับผมวราวุธ เจนธนากุลและนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้นะครับรับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทจากไส้กรอกไก่ บี เค พี ยังอยู่กับผู้เข้าแข่งขันคนนี้นะครับโอ้โหเรียกว่านักร้องสาวขาแดนซ์เลยคนนี้ <laughs> คุณกระแตอาสยาม สวัสดีครับ วันก่อนเรียกว่าจัดการนักสู้ไปแล้วสองคน
ครับ
นะฮะเสื้อแดงทั้งคู่เลยลงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
วันนี้เป็นการดวลครั้งที่สาม
ครับ
ความรู้สึกการดวลแต่ละครั้งเป็นยังไงบ้างอะ
ก็เหมือนเพิ่มความยากขึ้นแล้วก็มันตื่นเต้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตื่นเต้นขึ้นเอาล่ะวันนี้พร้อมไหม
<laughs> พร้อมค่ะ
เอาละครับถ้าพร้อมนะครับเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับกระแตอาสยาม และนี่คือก้าวที่สามสู่เงินล้านนะครับของคุณกระแตอาสยาม ส่วนคุณแพตตี้นะครับสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้คำถามแรกเริ่มที่คุณแพตตี้ครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ พินิจพิจารณาตั้งใจดูจับตาดู
สังเกตค่ะ
ถูกต้องครับสังเกตครับ มานิ่มๆตอบได้เลยถูกต้องทันทีนะครับสังเกตนั่นเองกลับมาที่คุณกระแตครับ
ยอด
ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ พบปะวิสาสะกันเป็นครั้งคราวด้วยความสนิทสนมถูกต้องครับสังสรรค์ครับ
สังสรรค์ค่ะ
กลับมาทางคุณแพตตี้กันบ้าง ยี่สิบ วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ฆ่าผลาญชีวิต
สัง สังเวสัง สัง
นึกดีๆครับ ฆ่าผลาญชีวิตสังอะไรได้พูดลงมาครับ
สังขรสังขารสัง สังวานสัง
เร็วครับ
สังอะไรอ่ะ
เร็วครับเร็วครับ หมดเวลาครับโอ้โห อ้าวคุณกระแตตอบได้ไหม
สังหาร
สังหารถูกต้องฮะสังหาร
ไอ้คำว่าสังเกตน่าจะยากกว่าสังหารอีกนะ
ใช่พี่ตอนแรกหนูเปิดมาบอกเฮ้ยอะไรอ่ะสังเกตยากนะ
นั่นสิ พอนึกว่าฆ่านี่นึกว่าตอบได้เลยนะตอนตอนแรกยังนึกว่าเอ๊ะน้องแพตตี้เขาแบบเล่นๆอะไรหรือเปล่าเออแบบค่อยๆคิด
อื
จะได
ม
ตกตื่น้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหมฮะ
ตื่นเต้นจริงแต่ตื่นเต้นบางทีมัน
ตื่นเต้น
มันอุดมากเลย
นึกไม่ออก
ออกซิเจนไม่
ใช่
แต่รู้จักคำนี้ใช่ไหมเคยได้ยิน
ออก
รู้ค่ะ
สังหารเอาละครับโอ้โหเรียกว่าความกดดันทำให้แพตตี้ตอบไม่ได้และผู้ชนะในการดวลครั้งที่สามได้แก่คุณกระแตอาสยาม โอ้โหวันนี้แบบเปิดมาแป๊บเดียวชนะเลยอ่ะ
เดี๋ยวหนูเล่นของมาเยอะค่ะเล่นของมาเยอะ
โอ้โห เอาล่ะแพตตี้มีอะไรอยากจะบอกคุณกระแตบ้างครับ
ก็สู้ๆนะคะขอให้ไปถึงเงินล้าน
ครับ
เอาละครับถึงเวลาของแพตตี้แล้วนะครับเป็นทั้งนักแสดงทางช่องเจ็ดสีด้วยเป็นทั้งผู้ประกาศเข้ารายการของทางช่องเจ็ดสี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ประกาศเข้ารายการช่วงที่เรากำลังจะตกหน่อยสิครับ
โอเค
เดี๋ยวยืนยืนเต็มเต็มสองเท้ายืนเต็มเต็มสองเท้าอ่าครับ
โอเคค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมรายการตบสิบหยิบล้าน
ลุ้นด้วย
Still Standing Thailand ค่ะ
เอาละครับมาดูกันครับว่าเงินค่าหัวของน้องแพตตี้คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยจนถึง สี่หมื่น บาท ดูเหมือนไม่ต้องออกแรงเยอะ
สี่หมื่น
จะได้เงินกลับมา สองหมื่น บาทเลยครับโอ้
โอ้ยสุดยอด
ขอบคุณค่ะ
แม่
สบายเลย
งานง่ายๆได้ สองหมื่น เลยตอนนี้นะครับชนะมาแล้วสามคนสะสมไปแล้ว สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท โอ้ถือว่ามาใช้ได้เลยนะ เสียตัวช่วยไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นยังเหลืออีกตั้งสองตัวช่วยและตอนนี้เหลือนักสู้อยู่บนเวทีเจ็ดท่านครับ
ครับ
มองไปรอบๆเลยคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่สี่ของคุณครับ
เอ๊ะเอ๊ะ เบอร์อะไรเบอร์อะไร มองตาก่อน
เฮ้ยเขาหลบตา
เบอร์สี่อ่ะ
หมายเลขสี่
หนูสบตาแล้วเขาไม่กล้าสบตา
ถือว่าเป็นผู้ชายคนแรกเลยนะคุณสไปร์เชิญแนะนำตัวครับ
ใช่
ครับ สวัสดีครับ ชื่อไปครับกรดนัยชมพูเรือนครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นนักร้องครับผม
อ๋อ
อ๋อเป็นนักร้องถนัดร้องเพลงแนวไหน
ร้อง
เอ่อเป็นสากลครับ เป็นสากลนครนะฮะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะโอ้ เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่พี่บอกว่ากระแตปราบผู้หญิงไปหมดสามคนแล้ว
ครับ
มั่นใจหรือว่าเป็นผู้ชายครับ
เออ
เพราะดูชื่อก็ดูดิสไปหวานซะขนาดนั้น
ผมว่าน่าจะเป็นผู้ชายนะเพราะวิธีการพูดเขา กวนมากเลยทีเดียว
ผู้ชายจริงเปล่า
จริงครับผมอันนี้ชื่อชื่อสไปนี้เป็นพี่สาวตั้งให้ครับ
มีอะไรอยากจะบอกคุณกระแตไหมครับ
เอ่อผมจะบอกกระแตว่า กระแตตัวเล็กแค่นี้จะสู้เสือสิงห์กระทิงแรดอย่างผมได้ไงครับ
เสือสิงกระทิงแรดมีแรดด้วย
เขามีครบเลย
ครับผม
เอาละครับและนี่คือการดวลครั้งที่สี่ของคุณกระแตอาสยาม และนี่คือก้าวที่สี่สู่เงินล้านของคุณกระแตอาสยามนะครับส่วนคุณสไปร์นะครับนักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งที่สี่นี้คำถามแรกเริ่มที่คุณสไปร์ครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เอาของวางลงบนที่รองรับแล้วตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ
หั่นครับ
ถูกต้องครับหั่นครับ กลับมาทางคุณกระแตครับ ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ ทำให้หมุนทำให้เวียน ถูกต้องครับปั่นครับ กลับมาทางคุณสไปซ์กันต่อเลยยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ไหวทีที
สั่นครับ
ถูกต้องครับ กลับมาทางคุณกระแตครับ ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ แน่
มั่น
แน่นอน ถูกต้องครับมั่นครับ กลับมาทางคุณสไปร์ครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ มีเสียงดัง
ลั่นครับ
ถูกต้องครับ
เก่งไหม
คุณซันพยักหน้าให้เลยยอมรับ
เก่งครับ
ฮะ
เขานิ่งมากครับพี่เอ
ใช่
อ่านแป๊บเดียวตอบเลยครับ
ใช่
สุดยอดมาก
ถ้าเป็นเราล่ะ
เป็นเรานี่น่าจะตอบได้ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด วิครับพี่ครับ
คำถามต่อไปยังอยู่ที่คุณกระแตนะครับ
ครับ
ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ ตัดให้สั้นตัดให้เป็นท่อน
ๆบั่นป่ะ
ถูกต้องครับบั่นครับ
นึกไม่ออกเลย
เก่งมากพี่
มันสระอันเยอะมากเลย
สระอันซันยกนิ้วให้เลยอ่ะ
ครับบั่นครับผมไม่รู้เลยครับพี่ครับ
นี่ถ้าเลือกซันนะป่านนี้ไปแล้วนะ
แต่ผมชอบหลอกให้คู่ต่อสู้ตายใจครับพี่
ใช่
รู้เหอะ
หลอกเหมือนเราไม่เก่งแล้วผมก็ตะครุบทีหลังครับผม
เอาละกลับมาทางคุณสไปร์กันต่อเลยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ แทรกหรือกั้นอยู่ในระหว่าง
ขั้นครับ
ถูกต้องครับขั้นครับ
เยี่ยมเยี่ยม
กลับมาที่คุณกระแตครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ ครั่นครามท้อถอย
ปั่น
ไม่ใช่ครับ
ขั้น
ไม่ใช่ครับ
มั่น ลั่น
ไม่ใช่ครับ
ถอยเหรอ
ขั้นครามท้อถอย
สั่น
ไม่ใช่ครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับกลับมาที่คุณสไปร์ครับครั่นครามท้อถอย
บั่น
ไม่ใช่ครับ
บั้น
ไม่ใช่ครับ
กั้น
ไม่ใช่ครับ
ขั้นมั่น
เร็วครับ
สะเส้น
หมดเวลาครับ
แตกสาวแตก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
แตก
หมดเวลาครับโอ้โหเลือกที่จะเล่นต่อหรือเลือกที่จะหยุดครับ
สนับสนุนโดยมันฝรั่งทอดกรอบโรเลอร์โคสเตอร์ โตโยต้าวีออส แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัม สนับสนุนโดย French Cafe Rich Espresso แบรนด์รังนกแท้ อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียลโฮลเกรน
และนี่คือก้าวที่สี่สู่เงินล้านของคุณกระแตอาสยามนะครับส่วนคุณสไปร์นะครับนักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทกลับมาที่คุณกระแตยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ ครั่นครามท้อถอย
ปั่น
ไม่ใช่ครับ
ขั้น
ไม่ใช่ครับ
มั่น ลั่น
ไม่ใช่ครับขั้นครามท้อถอย
ถอยเหรอ สั่น
ไม่ใช่ครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับกลับมาที่คุณสไปร์ครับครั่นครามท้อถอย
บั่น
ไม่ใช่ครับ
บั้น
ไม่ใช่ครับ
กั้น
ไม่ใช่ครับ
ขั้นมั่น
ไม่ใช่ครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่คุณเลย
ยั่น
ยันครับถูกต้องครับโอ้โห เขาลั่นไล่ไปเรื่อยๆไง
เออ
นึกไม่ออกขั้นยันยันอ๋อ
เดี๋ยว เราเคยได้ยินไหมบ่อยั่นน่ะ
อ่าใช่
อ๋อ
อ๋อ คนอีสานตัวนี้
ยันยัน
บอสไซครับบอแมนครับ
อาบอ ปาโทบอย่าน
อ๋อบ่ายัน
บ่อยั่นไง
โอ้ตายแล้ว
ขั้นครามท้อถอยนะฮะยั่นนั่นเองเอาล่ะโอ้โห คุณกระแตใช้ตัวช่วยอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับและคุณสไปร์ตอบได้ตอนนี้เหลือตัวช่วยเพียงครั้งเดียวครั้งสุดท้ายแล้ว
โอ้โห โอเค
คำถามต่อไปยังอยู่ที่คุณกระแตนะครับ
ครับ
ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ คำใช้แทนนามที่อยู่ไกลกว่านี่
นั่น
ถูกต้องครับนั่นครับ
เอาแล้วพี่แก
นั่นนี่
กลับมาที่คุณสไปร์
เฮ้ย
ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
เฮ้ย
คลึงสิ่งเป็นเส้นหลายเส้นให้เข้าเกลียวกัน
กลึง
ไม่ใช่ครับ
กัน มั่นขั้น
ไม่ใช่ครับ
ยันบันหัน
ไล่ไปเรื่อยๆครับแล้วแต่คุณเลยครับเร็วครับ
นั้น รั้น
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเร็วครับคลึงสิ่งเป็นเส้นหลายเส้นให้เข้าเกลียวกันเร็วครับ
รัน สะเส้น
หมดเวลาครับ คุณกระแตได้ไหม
อะไร จันเหรอคะ
ไม่ใช่
กัน
ฟัน
โอ้โหฟัน
ฟัน
ฟันเชือกเคยเห็นไหมซ้ำตุ้มไว้เหมือนเหมือน
ภาษาอะไรอะพี่
อ่าก็ภาษาไทยนี่แหละฟันภาษาไทยนี่แหละ
จริง
อ่า
นึกว่ามันมีอีสานอะไรเข้ามาอีก
อ่าเป็นภาษาไทยนี่แหละฟัน
พี่ตีตอบได้ไหม
ฮะนี่ยังยืนอึ้งอยู่เลยไอ้ฟันฟันเนี่ยเมื่อกี้ยืนอึ้ง
เพราะมันมันสระอัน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 เยอะมาก
โอ้โห
เออ
เลยนะคะ
โอ้โห
เออ
ไปไม่ถูกแล้วอ่ะ
นี่ พยายามจะไล่
โอ้
ครับ
ไล่ไปไม่ถึงไม่รู้จักคำว่าฟันเลย
ยากอ่ะ
ไม่ไม่ไม่คุ้นเลยฮะ
ไม่คุ้นเลยเหมือนกันโอ้
ไม่คุ้นเลย และการดวลครั้งที่สี่ผู้ชนะได้แก่คุณกระแต
ยาก โอ้ยตื่น
โอ้โห
สุดยอด
เรียกว่าชนะแบบต้องมีการใช้ตัวช่วยเลยทีเดียว
ใช่ใช่ยากมาก
เออคุณสไปร์ฮะ
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกคุณกระแตบ้างครับ
เอ่อก็ให้กระแตครับสู้สู้ต่อไปครับครับผมเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับ
ครับ เย้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตื่นเต้นมากๆครับผมแล้วก็มาได้ลองอะไรแปลกๆใหม่ๆด้วยครับผมแล้วก็ที่สำคัญจัดการตัวช่วยของพี่กระแตไปได้หนึ่งตัวช่วยครับผมถือว่าสำเร็จสำหรับผมแล้วครับวันนี้
และวันนี้เราก็มี gift set จากผลิตภัณฑ์ไส้กรอกไก่ บี เค พี มอบให้ด้วยนะครับ
มาดูกันครับว่าค่าหัวของคุณสไปร์คือเท่าไหร่ครับ เสียไปหนึ่งตัวช่วย
โอ้ ยากแท้
ห้าพัน บาท
ขอบคุณครับ
สะสมผ่านสี่คนตอนนี้ สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทคร
เยั
บ
้ โอ้ย
เอาละเหลือนักสู้อยู่บนเวทีหกท่านครับ
อือหือ
ใครจะเป็นรายที่ห้า ของคุณกระแตอาสยามเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อหลังเบรกโฆษณาครับ
สนับสนุนโดย วัสลินดิฟลิสโตโลชั่น Samsung Galaxy เอ เก้า Pro
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่กับคุณกระแตอาสยามนะครับซึ่งตอนนี้ชนะมาแล้วนะครับสี่ครั้งนะครับสะสมเงินไปแล้ว สามหมื่นหนึ่งร้อย บาท เหลือนักสู้อยู่บนเวทีหกท่านครับการเลือกครั้งนี้คือการดวลครั้งที่ห้าซึ่งเป็นครั้งสำคัญของคุณเพราะตัวช่วยคุณตอนนี้เหลือเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับถ้าคุณสามารถเอาชนะนักสู้คนที่ห้าได้ผมจะมีทางเลือกให้คุณคนนี้สำคัญเลยสำหรับคุณกระแตคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่ห้าของคุณครับ
คนไหนดี คนไหนดี เบอร์หกค่ะ
หมายเลขหก
เบอร์หก
โอ้เลือกหมายเลขหกเลย
ค่ะ
เชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ เมย์สทันกรตั้งบุญเอื้อนะคะ ก็ทำพิธีกรแล้วก็เป็นนางแบบถ่าย portrait สำหรับช่างภาพที่จะทำโปรไฟล์ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นนางแบบ คุณกระแตเขาเลือกคุณเมย์มาเป็นการดวลครั้งที่ห้าแล้วมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมครับ
ก็คุณกระแตได้เตรียมท่าตกไว้หรือยังคะ
อืม
ถ้ายังเตรียมรอได้เลยนะคะ
โอ้โหมั่นใจไงอย่างนี้ชอบไหมฮะพี่ตี
โอ้ยชอบครับมั่นอย่างนี้มั่นชอบครับแหมชอบผมชอบมากอะไรที่มันดุดุขู่ๆเนี่ยผมชอบ
อืม เอาล่ะและนี่คือการดวลครั้งที่ห้าของคุณกระแตอาสยาม นี่คือก้าวที่ห้าสู่เงินล้านของคุณกระแตอาสยามครับจะผ่านครึ่งทางไปได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับคุณเมย์นักสู้จากทางบ้านนะครับที่สู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งที่ห้ามาลุ้นกันเลยครับคำถามแรกเริ่มที่คุณเมย์ครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ แยกออกจากส่วนรวม
แตกค่ะ
ถูกต้องครับแตกครับ มาที่คุณกระแตเลยยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ แห่กันไปด้วยความตื่นเต้นตกอกตกใจ
แตกตื่นค่ะ
ถูกต้องครับแตกตื่นครับ กลับมาทางคุณเมย์กันบ้างครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ไม่เหมือนกันผิดกัน
แตกต่างค่ะ
ถูกต้องครับแตกต่างครับ
อ่ะ
กลับมาที่คุณกระแตครับ ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ มีความหมายเหมือนแตกเนื้อหนุ่ม
แตกสาวค่ะ
เออยังไม่ใช่ครับ
แตก
มีความหมายเหมือนแตกเนื้อหนุ่มครับ
แตกการ แตกกาย แตกสาวแตก
ไม่ใช่ครับ
แตก แตกยาว แตกบางแตกยาว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับกลับมาที่คุณเมย์มีความหมายเหมือนแตกเนื้อหนุ่ม
อะไรอ่ะ
นึกอะไรได้พูดออกมาเลยครับ
แตก
นึกอะไรได้พูดออกมาครับ
แตกนาย แตก
นึกอะไรได้พูดออกมาครับเร็วครับเร็วครับเร็วครับ
แตกกลางแตก แตกสาวแตก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
แตก
หมดเวลาครับโอ้โหไม่ได้ทั้งคู่เลย
เฮ้ย
พี่ตีได้ไหมฮะ
น่าจะเป็นแตกพานมั้งครับ
อ๋อ
ถูกต้องครับแตกพานครับ
อ๋อ
เหมือนกับแบบว่าเขาบอกอุ้ยเดี๋ยวนี้โตเป็นหนุ่มนะที่หัวนมแตกพานเลยเลยก็จะมีโบราณเขา
แตกผ่าน
อ่า
โอ้โห
พูดอย่างนี้
แตกพาน
ภาษาโบราณมากเลยค่ะ
นะฮะ
ตอบไม่ได้เลยยอมพี่ตี
โอ้โห และผู้ชนะในการดวลครั้งที่ห้าได้แก่คุณกระแต
ฟุกมาก
ตื่นเต้นมากคุณเมย์เป็นยังไงฮะ เจอคำนี้
งงเลยอ่ะ
เรามีท่าไหมนางแบบนางแบบเวลาเขาเขาจะถ่ายรูปเนี่ยเนี่ยนี่นี่ช่างกล้องนี่อยู่ข้างหน้าเลย
ผมจะถ่ายแบบ super slow เลยช้าๆโพสท่า
อ่ะกล้องกล้องอยู่ด้านนี้นี่นี่กล้องกล้องเนี่ยกล้องแดงๆนู่นตรงนู้นอ่า
อ่าสวยงามยิ้มอ่าถ่ายแชะแชะแชะถ่ายแชะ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 
อ่า เอาละครับมาดูกันครับว่าเงินค่าหัวของคุณเมย์คือเท่าไหร่ครับ เสียไปอีกหนึ่งตัวช่วยสุดท้าย จะได้เงินสะสมกลับมา หนึ่งร้อยบาท คุณกระแตนี่เป็นคนเลือกได้ใช้ได้เลยทีเดียวห้าคนนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างล่างข้างล่างหมดเลยหนึ่งร้อยสองคนเลยทีเดียว
โอ้โห
และตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับห้าคนสะสม
รางวัล
สามหมื่นสองร้อย บาท อ่ะอย่างที่บอกกระแตไว้ ชนะคนที่ห้าได้ผมมีทางเลือกให้คุณทางเลือกแรกเลือกที่จะเล่นต่อ ผมจะให้ตัวช่วยคุณเพิ่มนะครับจากที่ไม่มีเลยเป็นหนึ่งครั้งนะครับหรือกระแตจะเลือกทางเลือกที่สองนะครับเงินรางวัลที่สะสมมา สามหมื่นสองร้อย บาทถ้าหยุดเล่นรับไป หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทกลับบ้านแบบอันนี้ชัวร์ๆเอ
Yeah.
อเลือกที่จะเล่นต่อหรือเลือกที่จะหยุดครับ
เล่นต่อ
เลือกที่จะ
เล่นต่อค่ะเล่นต่อ
เล่นต่อเลย
ไหนๆก็มาแล้ว
เอาล่ะเลือกที่จะเล่นต่อเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือนักสู้อยู่บนเวทีอีกเพียงห้าท่าน
ครับ
ใครจะเป็นรายที่หกสำหรับกระแตอาสยามต้องมาตามลุ้นกันต่อในวันต่อไปครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณยามาฮ่าสินเชื่อบุคคล Promise Toyota Vios ผลิตภัณฑ์แม็กกี้วาสลีนเอสโคลาเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียลโฮเกรนโอโม่พลัสแป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมครีมเทียมคอฟฟี่ดรีมมี่แบรนด์รังนกแท้และไส้กรอกไก่ บี เค พี ครับ ท่านผู้ชมนะครับที่สนใจอยากมาเป็นนักสู้ในรายการนะครับส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติของตัวท่านเองมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับกลับมาพบกับความสนุกตื่นเต้นแบบนี้ได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับเวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ เลือกหมายเลขเก้าฟางพิชยาเร็วครับ
ผ่านค่ะ
การดวลครั้งที่หก
ตายตายเลย
ตอนนี้คุณกระแตใช้ตัวช่วยครั้งสุดท้ายไปเรียบร้อยและคุณฟางพิชยาตอบได้